ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ปลากระดี ปลาซิวไงตัว โอ้นี่เขาเรียกปลาซิวอ้าวครับนี่อันนี้ปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวอ้าวอ้าวอ้าวตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ ครับวันนี้เดี๋ยวช่างโมดจะมาบอกสูตร เหยื่อกุ้งนะครับเหยื่อดักกุ้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเหยื่อดักกุ้งนะครับ ก็ผสมสูตรแล้วนะครับ ว่าสูตรผสมของช่างโมดมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่างโมดวันนี้จะมาบอกเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนของ น้ำผึ้งแท้นะครับ น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาตินะครับ น้ำผึ้งเดือน 5นะครับผึ้งหลวงนะครับ ก็ สนับสนุนจาก เจี๊ยบจิรติการหรือน้องสาวผมเองเลยนะครับ ของแท้นะครับของแท้ ขวดละ400นะครับ สนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ มีมะขามหวานด้วยนะครับมะขามหวานจากเพชรบูรณ์นะครับ ของแท้ครับ กะปินะครับ วันนี้ผมใช้กะปินะครับ ที่ติดเยอะๆก็คือกะปินะครับกะปินี่ครับกะปิ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับกะปิกระปุกหนึ่ง กับหัวอาหารโลนึงนะครับ ก็ผสม เข้ากันนะครับ นี่ประมาณนี้ ผสมคุเรคุเรเข้ากันเลยนะครับ นี่อาหารกะปิ ก็ เวลาใส่วิธีใส่นะครับ วิธีใส่เดี๋ยวผมเอาขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยววันนี้ช่างโมดจะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เดี๋ยวนี่ครับ นี่ครับ นี่ที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้ง ที่ดักกุ้งนะครับ นี่อันนี้ก็6รูนะครับ1อันนี้6 1 2 3 4 5 6 7 8รูครับตัวอันนี้8รูนะครับ8รู6รูนะใช้นี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้อาหารเก่านี่เราก็หมุนฝาออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ หมุนฝาออกมา ปึ๊บนี่ อันนี้ก็มี อาหารเก่าอยู่ที่ไม่ละลายนะครับ ก็ เราก็มาใส่เพิ่มเลยนะครับ อันหนึ่งก็ใส่ประมาณนี้นะครับ หัวอาหารปลาดุกนะครับปลาดุกก็ได้นะครับ หัวอาหารกบก็ได้เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ได้หมดนะครับ แต่เม็ดใหญ่มันจะประหยัดกว่านะครับ วันนี้ ก็เม็ดเล็กมันมี เม็ดใหญ่มันหมดนะครับ พอดีได้เอาเม็ดเล็กผสม อย่างละครึ่งโลนะครับ นี่ก็ใส่ประมาณนี้ เอากะปิใส่แล้วเราก็คุเรคุเรเข้าหากันนะครับ หรือคนๆเข้าหากันนะครับ เนี่ย คนๆเข้าหากันแล้วก็เอาน้ำพรมหน่อยนึงให้กะปิมันซึมเข้า ให้กะปิมันซึมเข้าหัวอาหาร ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะครับ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ หรือเราเอาไว้นานก็นั้นก็ได้นะครับ ไว้ประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ อยู่ที่ว่าเราจะมีเวลาไหมครับ อันนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าหัวไอ้น้ำกับกะปิมันจะซึมเข้าในหัวอาหารนะครับ หัวอาหารปลาดุกนะครับ มันจะเป็นเม็ดนิ่มนะครับ นิ่มจะนิ่มนะครับ มันซึมเข้าแล้วจะนิ่มบีบได้นะครับเอาน้ำพรมนะครับ ก็ประมาณนี้ หอมนะครับ ก็เหยื่อกะปินะครับกะปิ <coughs> กะปินี้ก็ขวดหนึ่งนะครับ ใส่ประมาณนี้หมดนะครับ แต่เราก็ถ้าเราซื้อตามตลาดหรือตามตลาดสดนะครับ มันก็จะดีนะครับ เพราะว่ามันจะประหยัดกว่ากันนะครับ อันนี้อย่างนี้แพงนะครับ อย่างนี้แพง อย่างนี้แพงนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาใส่ก็ นี่ครับ นี่ใส่แล้วก็หมุนฝาเข้าไปเลยนะครับ หมุนฝาเรานี้ก็ใช้เชือกนะครับ เชือกก็เจาะฝาแล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้เลยครับโอ้ลืมบอกไปตัวนี้ ขวดพลลิตรขวดน้ำเนี่ยครับ เราเจาะเป็นรูนะครับ เป็นรูสวอสเวนะครับ เป็นรูนะครับ รูเล็กๆนะครับ ให้กลิ่นมันออกนะครับกลิ่นหัวอาหารออก กุ้งจะกินไม่ได้นะครับ มันจะเล็มๆกิน อย่างข้างในแล้วกุ้งเข้าไปแล้วมันกินไม่อิ่ม นะครับ มันจึงไม่หาทางออกนะครับ อันนี้ก็เคล็ดลับเหมือนกันนะครับ เคล็ดลับของช่างโมทย์นะครับ ที่ได้วันละ2 โล 3 โลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับที่ดักก็ประมาณนี้นะครับ20 กว่าหลังนะครับ ก็ใส่เป็นอาชีพได้นะครับ ก็อาชีพเสริมเราได้เลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้หมุนเข้าแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มีเชือกผูกไว้อย่างนี้เวลาเรา โยนลงน้ำนะครับ หรือเอาเวลาเราดักนะครับ เวลาตอนเช้าเราจะมองเห็นนะครับ เวลาตอนเช้าเราจะมองเห็นเราจะไป ตามขวดน้ำแล้วเราก็หุบลงเลยนะครับหุบแบบนี้ นี่อันนี้ก็ ยางนะครับยางวงเรานี่แหละครับ นี่ก็พับไปใส่ประมาณนี้แล้วเวลาเราเก็บนะครับ เก็บใส่ถุงไปนะครับ นี่เราก็ขอด เนี่ยเดี๋ยวได้บอกทุกขั้นตอนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างโมทย์จะไปบอกวิธีดักด้วยนะครับ อันในคลิปนี้คลิปเต็มๆเลยนะครับเดี๋ยววิธีดักปุ๊บ นี่นะครับ สูตร ดักกุ้ง อันนี้สูตรกะปินะครับ สูตรกะปิ เดี๋ยวมันจะมีหลายสูตรนะครับ มันจะมีหลายสูตร เคล็ดลับของช่างโมทย์หมาย มันจะมีอยู่ว่าสมมุติว่าหนองนี้เราดัก สระนี้เราดักประมาณ3 วันหรือ 4 วันแล้วนะครับ ให้เราเปลี่ยนสูตรนะครับ จากที่เรา ใส่กะปิหรือเราใส่ลำหรือเราใส่อะไรอีกก็ได้นะครับ ใส่สลับกันนะครับ เพราะว่า กุ้งมันจะ จำกลิ่นไม่ได้นะครับ เปลี่ยนกลิ่นให้มันนะครับเปลี่ยนกลิ่นให้มันแล้วก็มันจะเข้าดีนะครับ เข้าได้ทุกวันเลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่ถุงพายไปนะครับ ใส่ถุงพายยัดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดักพร้อมกันเลย เราจะมา ดักนะครับ เวลามีโฆษณาขึ้นก็พยายามอย่ากดข้ามนะครับ เพราะว่า ของผมก็ได้ ทำคลิปมาบอกนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็ได้แค่ ไอ้ค่าโฆษณานะครับค่าโฆษณาใน YouTube นะครับเขาอยากให้นะครับ ถ้าเราข้ามโฆษณาผมก็ไม่ได้ตังค์นะครับ ก็ มาโฆษณากันเลยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ ครับผม ครับถ้าโฆษณาเสร็จแล้วเราก็มาต่อเลยนะครับ <laughs> เอาโฆษณาหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เดา คลิปนี้เดาใจ AI ด้วยนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนดักด้วยนะครับ ครับ ไปดักพร้อมๆกันเลย นะครับมาถึงที่ดักหนองน้ำแล้วครับ มาถึงที่สระน้ำแล้ว ทีนี้ก็ช่างโมทย์ก็ยาดักประมาณ 5:30นะครับ วันนี้ มาค่ำหน่อยนะครับนี่บรรยากาศโอ้โหตอนตะวันตกดินนี่ ก็สวยงามนะครับ ก็วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ววันเสาร์ก็วันนี้ก็คนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านในคืนนี้นะครับ ก็ขับรถให้ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ก็เดินทางกันปลอดภัยเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงจาก เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงจาก ช่างโมทย์นะครับ เป็นห่วงขอให้เดินทางโดยปลอดภัยนะครับ ก็ช่างโมทย์ก็จะมาดักกุ้งรอนะครับเผื่อมาอยากมาแต่กรุงเทพอยากกินก้อยกุ้งสดๆนะกุ้งเต้นนะครับ วันนี้ก็ช่างโมทย์ก็จะมา ดูวิธีพา มาดักแบบ นั้นเลยนะครับ มาดักนี่ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ดักกุ้งนะครับ ที่ดักกุ้งก็ประมาณนี้นะครับ เอามาวันนี้น่าจะ30 หลังนะครับ น่าจะ30 หลังน่าจะได้เยอะอยู่พรุ่งนี้ก็ จะขายให้คนที่มากรุงเทพนะครับ <coughs> ก็มาดักกันเลยนะครับ วิธีดักนะครับ วิธีดักก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่ช่างโมทย์ก็ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ออกมาอย่างนี้น้ำอย่างนี้นะน้ำก็ไม่ลึกนะครับ น้ำไม่ลึกก็ประมาณนี้นะครับ นี่วางอย่างนี้แล้วก็ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่จะวางเลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้เนี่ยโยนลงเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับพอทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับ แบบนี้จนจะ หมดนะครับนะ เอาดักกันเลยนะครับ บรรยากาศกำลังสวยเลย นี่ ไม่ถี่ไม่ห่างนะครับ ก็กะประมาณพอดี ก็กะประมาณพอดีนะครับ ไม่ถี่ไม่ห่าง นี่นะครับ ก็ดักประมาณนี้นะครับ ดักไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ดักเสร็จแล้วครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นแถว เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ ความห่างประมาณ 3 เมตร 4 เมตร แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะกะนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ค่ำพอดีเลยนะครับ ค่ำพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนึงนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ หลังนี้ที่ผมกู้เวลายามใส่เสร็จแล้ว ผมมายกดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ามีกุ้งอยู่นะครับ สูตรนี้ใช้ได้นะครับ โอ้โห ขนาดดักไปแล้วยามกลับมา โอ้โห เต็มเลยนะครับ เต็มเลย ได้อยู่ก้อยนึงนะครับ ก้อยนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ขวดน้ำ ขวดน้ำที่เราแขวนไว้หรือตอนกลางคืน หรือตอนเรามายามนะครับ เรามากู้นะครับ มันจะมองเห็นขวดน้ำนะครับ เราจะไม่หลงนะครับ นี่ ดักเป็นแถวเป็นแถวแบบนี้เลยนะครับ ก็วันนี้น่าจะไม่ วันนี้ไม่มีใครมาดักด้วยนะครับ วันนี้ก็น่าจะติดอยู่ดอก เมื่อวานนี้คนเต็มเลยนะครับ สามสี่เจ้าเลยเมื่อวานเนี่ย ก็วันนี้มันมีผมเจ้าเดียวนะครับ ลูกเขาน่าจะมาจากกรุงเทพนะครับ ลูกหลานเขานะครับ ก็ไม่ได้มาดักนะครับ ก็เขาจะหยุดเข้าสงกรานต์นะครับ แต่ผมก็ แต่เหมือนเดิมนะครับ หยุดไม่หยุดก็ไม่เหมือนหยุดนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คือผมจะเปลี่ยนสูตรทุก3วันหรือ4วันแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่ามันจะถ้าสมมุติว่าเราเคยได้3โลอย่างเงี้ยครับ ถ้าต่ำกว่า3โลเราก็เปลี่ยนสูตรนะครับ เปลี่ยนสูตรใหม่ อันนี้ผมก็เปลี่ยนสูตรนะครับ เปลี่ยนสูตรใส่สูตรกะปินะครับ สูตรกะปิคือสูตรหน้าหนาวนะครับ สูตรกะปินะครับ สูตรกะปิคือสูตรหน้าหนาว แต่ผมใส่ก็ ใส่เสร็จแล้วก็มาดูโอ้โหได้ก้อยหนึ่งนะครับพอดีเอาไปก้อยแรงเลยนะครับ ก้อยแรง เอากุ้งเต้นตอนเย็นนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีนะครับ ดีนะครับไม่ถี่ไม่ห่าง คลิปนี้ก็สนับสนุนของ น้ำผึ้งแท้นะครับ น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาตินะครับ น้ำผึ้งเดือน5นะครับผึ้งหลวงนะครับ ก็ สนับสนุนจาก เจี๊ยบจิรติการหรือน้องสาวผมเองเลยนะครับ ของแท้นะครับของแท้ ขวดละ400นะครับ สนใจก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ มีมะขามหวานด้วยนะครับมะขามหวานจากเพชรบูรณ์นะครับ ของแท้ครับ